สวัสดีค่ะ พบกับสวนน้องยาอินทผลัมอีกแล้วค่ะ พาเข้าสวนอีกนะคะ สิพามา อัปเดต ต้นสายพันธุ์บาฮีเหลืองเนาะค่ะ ออกเป็นปีแรก ที่เฮาผสมไปแล้ว มันหวยเพิ่นสิใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะค่ะ ตัวนี้ผสมไป สองรอบค่ะ รอบแรกนี่มีอยู่สามจั่น รอบสองนี่หลายจั่นอยู่ค่ะ มาเบิ่งมาเพิ่นสิ หน่วยใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะค่ะ ที่เฮาผสมไป ก่อนหน้านี้ ตั้งแต่รอบแรกเนาะค่ะ เพิ่นอายุ ได้3 เดือนนะคะ อายุเพิ่นได้3 เดือนแล้ว ตัวนี้อายุเพิ่นได้3 เดือนแล้วนะคะ เอาผสมไปมื้อวันที่ 2 มกรา ออกเป็นปีแรก จั่นเพิ่นก็สิ บ่ทันใหญ่ปานใดเนาะค่ะ จั่นของเพิ่นก็สิบ่ใหญ่ปานใด ก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ค่ะ ถือว่าสมบูรณ์อยู่ เพิ่นออกเป็นปีแรกเนาะ อายุต้นของเพิ่นก็เพิ่งจะได้2 ปี เพิ่งจะได้2 ปีค่ะ อายุต้นของเพิ่น ออกเป็นปีแรก มันก็แทงขึ้นมาหลายจั่นนะคะ ประมาณ 15 16 จั่นได้นะคะ ก็สิเก็บไปประมาณ 10 กว่าจั่นเนาะค่ะ ประมาณ 10 จั่นนี่ค่ะ ตัวนี้ เพิ่นเพิ่งได้เดือน ไปปลาย เอาผสมไปมื้อวันที่ 25 กุมภาเนาะค่ะ วันที่ 25 เดือน 2 เพิ่นออกเป็นรอบสองค่ะ ตัวจั่นนี่เพิ่นออกเป็นรอบที่สอง รอบแรกของเพิ่นก็สิหน่วยใหญ่แล้วเนาะค่ะ ตัวนี้รอบแรก เพิ่นได้3 เดือนแล้วค่ะ ได้3 เดือนแล้ว แต่ละจันนี่ก็สิประมาณ 2 โล ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณ 2 โล ออกมารอบแรกก็สิผสมบ่ค่อยติดดีเท่าใดเนาะค่ะ ออกเป็นปีแรก ก็จะผสมยากแน่ ตัวนี้ก็ได้เกือบ 2 เดือนแล้วค่ะ เฮาบ่ทันได้แต่งหน่วยของเพิ่นเนาะค่ะ เฮาแค่ปิดตัวที่เพิ่นผสมบ่ติด ที่เป็นสองแฉกกับสามแฉกนะคะ ออกซื่อๆ เฮาบ่ทันได้แต่งหน่วยเพิ่น ถ้าเฮาบ่แต่งมันก็จะขึ้นมาถี่กันแนวจั่งซี้เลยค่ะ ตัวนี้เฮาโน้มจั่นเกือบหมดแล้วเนาะค่ะ โน้มจั่นเกือบเสร็จเบิดแล้ว ต้นนี้ยังอยู่ประมาณสองสามจั่น ที่บ่ทันได้พอโน้มจั่นเนาะค่ะ ที่เพิ่นออกมาเป็นรอบที่สาม ผสมได้บ่ทันได้ถึงเดือนเลยค่ะ ประมาณได้ 10 กว่ามื้อ ตัวนี้ได้ 3 เดือนแล้ว ทั้งสวนของเฮาช่วงนี้กำลังโน้มจั่น แล้วก็กำลังแต่งหน่วยเนาะค่ะ เฮาก็คอยทยอยเฮ็ดไปมื้อละเล็กน้อยเนาะค่ะ เฮาบ่ได้ไว้ บ่ได้พามาเบิ่งตอนเฮาโน้มจั่นเนาะค่ะ เดี๋ยวสักมื้อสิพามาโน้มจั่นเนาะค่ะ โน้มจั่นแล้วก็ห่อถุง ต้นนี้เฮาก็ห่อถุงไปเกือบหมดทุกจั่นนะคะ ห่อถุงกระดาษ ห่อถุงผ้าสปันบอนเนาะค่ะ แต่ว่าตัวสายพันธุ์ของฟูไนรีเฮาบ่ทันได้ห่อเนาะค่ะบ่ทันได้ห่อบ่ทันได้โหนมจันทร์ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะสายพันธุ์ของฟูไนรี ตัวนี้เป็น สายพันธุ์ของฟูไนรีเนาะค่ะ เฮาบ่ทันได้โหนมจันทร์ของเพิ่นเพิ่งโหนมไปสองจันทร์เองค่ะตัวนี้ เพิ่นกะสิจันเพิ่นกะสิบ่ยาวเนาะค่ะ จันเพิ่นกะแท่งขึ้นมาบ่ยาวทอของบาฮี แต่ว่าจันของเพิ่นก็มีแต่จันใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้เฮาแต่งหน่วยบ่ทันได้เสร็จเลยค่ะ ก็เริ่มแต่งหน่วยแล้ว สายพันธุ์ของฟูเนรีการจันของเพิ่นสีสันเนาะคะแต่ว่า จันของเพิ่นก็สีใหญ่ การ เส้นเกสรของเพิ่นก็สีสัน บ่ยาวทอของสายพันธุ์ของบาฮีเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ นานๆเทื่อเฮาจังได้มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับตะไคร้อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อค่ะสิได้บ่พลาดคลิปของเฮาค่ะ สวัสดีค่ะ